ก่อกำเนิดเกิดจากสันดาน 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 ความรู้สึกก่อให้เกิดเส้นทางสิ้นคิดและชีวิตที่อยู่ในอันตรายความชั่วในใจเริ่มผลักไสให้เกิดความวุ่นวายวุ่นวายวอดวาย ในชีวิตที่อยู่ในอันตรายวุ่นวายวอดวายในสิ่งที่ผิดกับคิดว่าใช่วุ่นวายวอดวายวุ่นวายวอดวาย วุ่นวายวอดวาย สันดานฝังในใจลึกว่าสันดานก็ทำสิ่งที่เรียกว่าสันดานเรียกว่าสันดานวุ่นวายวอดวาย สันดานฝังในใจลึกว่าสันดานก็ทำสิ่งที่เรียกว่าสันดานเรียกว่าสันดานวุ่นวายวอดวาย ความชั่วที่ก่อให้เกิดความวิปริตผลักดันชีวิตจนบรรลัยความชั่วที่ทำลายความสงบสุขและจะพบกับความวุ่นวายวอดวาย ผลักดันชีวิตจนบรรลัยวุ่นวายวอดวาย ความชั่วที่ทำลายความสงบสุขและจะพบกับความวุ่นวายวอดวาย สันดานฝังในใจเรียกว่าสันดานก่อกำเนิดจากความสิ่งเรียกว่าสันดานเรียกว่าสันดานวุ่นวายวอดวาย สันดานฝังในใจลึกว่าสันดานเกิดจากความสิ่งเรียกว่าสันดานเรียกว่าสันดานวุ่นวายวอดวาย วอดวาย สังคมนี้มีแต่คนดีทุกคนไม่เห็นแก่ตัว สังคมชั่วมีแต่คนชั่วนำพาความชิบหาย สันดานดีอยู่ในสังคมไม่นานผ่านก็หมองมัว สันดานชั่วไม่เคยเกรงกลัวหน้าไหนเลือกสบาย ก่อกำเนิดเกิดจากสันดาน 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 สันดานฟังที่เรียกว่าสันดานก็จะความรู้สึกเรียกว่าสันดานเรียกว่าสันดานวุ่นวายวอดวาย สันดานฟังที่เรียกว่าสันดานก็จะความรู้สึกเรียกว่าสันดานเรียกว่าสันดานวุ่นวายวอดวายวุ่นวายวอดวาย